อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งอีกแล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเซตเลยนะครับลูกค้าสั่งเป็นเซตเลยนะครับก็คือจะมี power amp นะครับ เป็นรุ่น สองพัน เอส หรือว่า สองพัน วัตต์นะครับตัวนี้นะ นะครับเป็นหน้าโซลาร์เดหน้าของผมเนี่ยลูกค้าอยากจะได้หน้าแบบไหนก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับไส้ไหนก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นรุ่น สองพัน เอส หรือว่า สองพัน วัตต์นะครับ เป็นหน้าโซลาร์เดตนะแล้วก็ลูกค้าจะสั่งคอสปั่นด้วยนะครับนี่เลยนะครับพระเอกของเรานะครับ ก็คือจะเป็นคอสปั่นนะครับวันนี้ก็ปั่นเบส ปั่นกลางปั่นแหลมนะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ test เสียงนะเพราะว่า มันดึกแล้วนะครับ ทีแรกผมกะว่าจะไม่ได้ทำคลิปด้วยซ้ำนะครับวันนี้ก็ จับมาทำคลิปซะหน่อยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนก่อนที่เราทำเนี่ยคือทุกอย่างที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันจะต้อง test ก่อนนะเพียงแต่ว่า เวลาจะถ่ายคลิปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ test ในคลิปนะครับตอนนี้ก็ จะปีใหม่แล้วนะครับเป็นเดือนตุลาแล้วก็งานก็ค่อนข้างจะแน่นแล้วนะครับแล้วก็ งานเร่งมากนะครับนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แหละนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วเพราะว่า ผมหยุดรับออเดอร์แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็ แจ้งลูกค้าก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะ สั่ง อะไรต่างๆจากผมเนี่ยเอาไปใช้งานช่วงปีใหม่เนี่ยผมขอบอกได้เลยว่าไม่ทันแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับที่ บางเจ้าก็ผมก็อาจจะไม่รับงานเพราะว่าถ้ารับไปก็ ทำไม่ทันอยู่ดีนะครับนะครับก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับที่ สั่งมาแต่ผม ทำให้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปใช้งานช่วงปีใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้รีบใช้งานช่วงปีใหม่หรือว่าได้ตอนไหนก็เอาก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ นะครับก็คืองานที่รับไว้ก็เป็นหลังปีใหม่เลยอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับลูกค้าอยากจะได้อะไรก็สั่งได้เลยนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ละเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับ นะครับชุดนี้นะครับเป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าก็ สั่งเป็นเซตเลยนะครับก็จะมี power amp รุ่น สองพัน วัตต์หนึ่งเครื่องเป็นหน้าโซลาร์เดตแล้วก็ลูกค้าสั่ง ไฟตามสั่งเห็นไหมครับ นี่ก็คือไฟป้ายก็แดง ไฟโปรเทคก็แดงนะครับก็ แล้วแต่ชอบนะครับอยากจะได้หน้าไหน ต้องการแบบไหนสั่งได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นหน้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าอยากจะได้แบบไหนสั่งได้หมดนะครับถ้าเป็น power amp นะครับแล้วก็ ตัวยอดฮิตยอดฮอตของผมก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับกระแสดีมากแล้วก็ ไปได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้นะนะครับหลายท่านก็เอาไปใช้กันแล้วก็ชอบกันนะครับตัวนี้เป็นคอร์สปั่นนะครับก็ ราคาตอนนี้นะณปัจจุบันเนี่ย ตัวละ สามพันสองร้อย บาทนะครับต่อเสียงนะนะครับลูกค้าจะได้งานที่ คุณภาพนะครับนี่ไส้ในผมให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็น ไส้ในของผมนะครับนี่เป็นแผงวงจรก็จะเป็นของผมเลย นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นะครับโลโก้จะเป็นของผมแล้วก็ เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้ถ่ายกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งให้นะครับ ลูกค้าอยากจะได้แบบไหนก็ สั่งได้นะไฟเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้ ลูกค้าอยากจะได้สีอะไรก็สั่งได้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกกันเลยว่า สามพันสองร้อย คุ้มมากนะครับ แนวเสียงเนี่ย เล่นเครื่องไฟได้ เครื่องเสียงบ้านได้ หรือว่าใช้งานทั่วไปนั่นแหละ มันได้หมดตัวนี้นะ มันเหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปเลยนะครับ มันปรับความถี่ได้เยอะมากก็คือ เบสเนี่ยเราสามารถเบสนุ่มเบสแข็งได้หมด แล้วก็กลางเนี่ยเราต้องการกลางเล็กกลางใหญ่ได้หมดนะครับ แหลมเหมือนกัน แหลมทิปแหลมหยาบมีหมดนะครับ นะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยเป็น อ่าเขาเรียกอะไร มันเป็น cross นะครับ เป็นได้ทั้ง cross แล้วก็เป็นทั้ง อี คิว เลย ก็คือมันตัดความถี่ให้ในตัว แล้วก็สามารถปรับความถี่ได้ ก็คือ frequency ได้เลยนะครับ นี่ปรับความถี่ได้ทุกเสียงเลยนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อเสียงนะ ส่วน power amp นะครับ ตัวนี้ สองพัน เอส หรือว่า สองพัน วัตต์ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเจ้านี้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการสั่งเป็นเซตเลยนะครับ อ่า แล้วก็ลูกค้าโอนเงินมาครบเต็มจำนวนแล้วนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตัวนี้ ตัวละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อเสียงนะนะครับ ลูกค้า ซื้อราคานี้ สาม ตัวขึ้นเนี่ย ผมจะแถมสายลิงก์ให้ทันทีเลยนะครับ หนึ่งชุดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมช่างสันนะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีปีหน้าเลยนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ